พี่น้อง สวัสดีสบายดี ทุกคนทุกคนสุขสุขคน กินยังเนี่ย
อืม
กินยัง
กิน เนื้อจุ่ม เนื้อจุ่มน้ำร้อน บ่แม่นเนื้อย่างนี่เนื้อจุ่มน้ำร้อน ภาพมันมั่วปะ ไม่สิใส่แว่นแล้วสิเป็น มั่วพี่น้อง
หมู
บ่มั่วดอกใส่แว่นตามได้เป็นเม็ดเม็ด
ลงไปครับ
โอ้ ต้มผักเลย
หมูกินผัก
เอาผักกันโหระพาด้วย
กินฮ้อนๆพี่น้อง
อืม หมูจุ่มน้ำร้อน จุ่มไปเลย
มาเอาขยะมาตั้งที่ สูตรมาไปค่ะ
ยื้อเอา เดี๋ยว
มาเด้อจ้าพี่น้อง
เปิดไฟยังไงนะ อืม กินอาหารเด้อ ไม่ทุ่มแล้วนะ จะสามทุ่มแล้วแต่เนี่ย
กินหมกโมทะ
กินของหวานล้างปาก
แปรงฟันเหรอ แปรงสีฟันทางมังหงอกพี่น้องเออ
เป็นหยัง บาด
เพราะอยากให้ย้ำอาปาก
กินร้อนๆ มีสู้เลยนี่ใส่ตะโดนหนาวใช้จานก็เอามา
ก่อน
มันก็ขีบบ่ได้วะ โอ้ย
กินหมกโม่ก่อน เท้าว่าท่านได้กิน กินหวานจะเบิด
ที่แรกว่าจะเอา หมอน แม่นาคเลยที่แรก <laughs> ยายหนิงจมวันเศร้าอยู่
ตั้งแก๊สไว้แม่พี่น้อง เอาหม้อดินมาตั้ง ตั้งไว้ตั้งบักโดนเพิ่นค้าแต่แก่ถุงน้ำจิ้มบ่อน้ำซุปใส่
แค่ใส่จากแปรรถ <laughs>
เทใส่แล้วก็ดังแป๊ะเลยตัวบัดนี้จมแม่กันตัวนี้
หน่อยลงใส่ไฟโปกๆเลยนะ มันถือว่าเป็น เหตุบ่ตั้งใจเนาะ มันเป็นยังดอก ซื้อไม่ได้ดอก
พี่น้องเราเห็นบ่
หมอแม่นาง กินหมอข้าวไปก่อน
หม้อข้าวนี่ก็แซ่บคือกันเนาะ น้ำซุปแซ่บ
อืม
เดี๋ยวไปทับพีกัน ทับพี
ว้ายอ่อนตัวละ
กินร้อนช้อนกลาง
ร้อนช้อนกูสำหรับ ช้อนใครช้อนมาเออเออเออ เนี่ย ยังไงเกิดอักคนเลย
นี่นะจะสวดก็เอานี้ตักใส่นะจ๊ะอย่าทำสุรุ่ยสุร่ายนะ กินสองคนก็ขี้เกียจ <laughs> เอาคนหนึ่งสิสดน้ำเพื่อเอาดิบใส่เนาะบ้านนะ
มันเป็นอย่างมันสุกแล้ว
มันได้สด รอก่อนจ้ะพี่น้อง
อืม ได้กินดิบจะกินดิบ
ช่วงนี้ รณรงค์กินของสุกก่อน
อืม นี่ เราเซ็นมือบ่ ยืดให้ยังไง ผ่าเส้นโศกไปให้น้อง
อืดพี่น้องเอ้ย เขากองไก่กับบ่ได้ยายหนิง
ตากระตูบด้วยแย่นิง ตบตา ที่ไปแจ้งข้อหาอยู่ ทำร้ายร่างกาย <laughs>
อยู่นำกันบ่ฮักกันเนาะ
เออกินน้ำโง่ตา
เศรษฐกิจย่ำแย่ จิตใจคนก็ แย่ไปน้ำติพี่น้อง คันได้ใส่เราเจ้าก็คือว่ามาใส่ไปอีกจักน้อย
โอ้ยใส่ไปหลายแต่หลอบแดกเจ้าส่งขึ้นมาน้องมึง จังไรบ่
ฮ้อนเด้ กินบ่ทันได้ได้ คนสุดท้ายพอดีพี่น้อง เพิ่นกำลังสิปิด
อืมบ่ต้องกินหลายเจ้า เจ้ากิน
ขาแน่สนอก
น้ำเปล่า
พ่อค้าว่าจะปิดแล้วว่าซั่น
น้ำข้าว น้ำข้าวไรโควิดออกจากร่างกาย
นี่เด้อถ้าสิอันสดน้ำต้องตักมาใส่ถ้วยเจ้าของ
จำ
มันค่อยสิบ่น่าเกลียด
จำ
เฮ็ดให้พี่ให้น้องเห็นนำ นี่ตัวอย่าง
อืม
วางปั๊บ
เอาบ่เนี่ย กูอ่ะ
สดน้ำบัดนี้
กินผักคืออะไรวะ ค่อยใหญ่ไง
มุมห้องก็มีซ้ำนี่ละจ้ะ
มาเด้อพี่น้อง
โอ้แซ่บเลย
หมูจุ่ม เขาเจ้าเอิ้นหยังบ้านเราแจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อนก็ได้
อืมบ้านเราเอิ้นแจ่วฮ้อน
แต่ยายหนิงมัน บ่ได้เฮ็ดฮอดน้ำจิ้ม กินของพ่อค้าเลย
นี่เด้น้ำจิ้มเขาเฮ็ดให้แซ่บอยู่เด้อ
แซ่บคือกันจ้ะแต่คนละแบบเนาะแต่น้ำจิ้มแจ่วยายหนิงสิอีกรสหนึ่ง ถ้ากินพร้อมน้องนวลน้องน็อตก็ได้
อืม
อ่า มีแห้งท้อง ขอน้ำนะจ้า
สารสนามพอ
ขาโลก <coughs> โอ้ยเนาะ
จั่งซี้ดีอย่างหนึ่งพี่น้องบ่ต้องเป็นโรคมะเร็ง บ่ต้องมาอั่นนี่กัน ปีนทำไม <laughs> ปีนทำไม
ย่างกับแซ่บจังนึง
แล้วก็แซ่บมันหอมเนาะ นี่ก็แซ่บคือกัน โอ้ยคีบตะเกียบบ่เป็นบ่
อื้อหือพี่น้องเลย ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน
เอาตะเกียบยังคีบบ่ได้
คนลงไป ไปนั่งกินอยู่ร้านก็สิเสียงเพลง พี่น้องก็สิบ่ได้ยินจ้ะ กินอยู่ห้องดีกว่าแต่ก็ได้บรรยากาศเก่าๆพี่น้อง ก็คือสิ
นี่ล่ะเขาจะบ่ให้ไปกินร้านดอกช่วงนี้
คุ้นเคยกันอยู่เนาะจ้ะ
ช่วงนี้เขาไม่ให้ไปกินร้าน
เปลี่ยนมุมก็ได้แค่นี้ล่ะเด้อ
ช่วงนี้เขาให้กินในห้อง
ว่าสิออกไปกินทะเลละค่ำละ
ซื้อมากินในห้องเขาบอก กับเขาวได้ห่อใส่ถุง ไม่ให้กินนั่งอยู่ที่ร้าน
คนลงไป รอผักจ้ะ แม่ยังจะกินมะโมรอ
เนาะ อาหาร
อาหารว่าง สามหน่วยร้อยพี่น้องเอ้ยหน่วยบักแง่ มานี่เปลือกบางๆแม่จ้ะ แซ่บค่ะ
มันฟดแล้วนะ
นี่คนเบิ่งอ่ะ ยินลงเจ้าเจ้าน้ำกระตักได้สวย
โอ้ยมัน มันได้ที่แล้ว
มือเป็นแผล อันดึงกองตัวนั้น ผักขาเก็บบัดนี้น้ำมันปูดพี่น้องเอ้ยเจ็บ
อืมส่วนน้ำ ส่วนน้ำมัน
เรื่องของเราพอ
อืม ขอท่า
เหลืออีกหนึ่งเปียงเอาไว้กินตอนเช้า
อ่า อืม
หมู ใส่ตู้เย็นแหละ หวานแบบ หวานพอดีหวานแซ่บไหมจ๊ะ
เอาเนี่ย สุกแล้ว เอาปะ
พอละ
จุน้ำจิ้ม
สดจะน้ำ ให้ผักมันเปื่อยเปื่อย ลงคนเป็นนั่น จุ่มผักแล้วก็ เกินกินเลยเด้อจ้ะ แต่ยายหนิง
อืม
เหงือกกับแขวเนี่ย มาสัมผัสกันพี่น้องเอ้ย
ฝากฟัง
จะเป็นแนวใด
อย่า ตอนบางใหญ่เลย
เพื่อนก็สิกินเจ้า หนึ่งผักหนึ่งมะเขือกิน
มันนั่นตัวบ่มีแนวกินเด้ ออกไปตลาดอันบ่แม่นตลาดไหม ร้านค้าเจ้าขาย ผักกินนึงโอ้ บ่มีหยังกิน ยังได้บักเขือมาถุงหนึ่ง
จะกินป่นปลาอยู่เนาะ ป่นปลาทูแห้งๆจีบักพริกใส่ เดี๋ยวเห็นบ่จ้ะเห็นอยู่ดอกเนาะ
เห็นอยู่
กวางกล้องอยู่
เติมน้ำสดกับสดเนี่ยครับ ผมมาใส่อีกทำไม
พอค่ะ
เนาะสดมันหอนกันแซ่บอยู่
น้ำผักมันออกมันหวาน แล้วสิแกะผักใส่ให้
แกะเข้าไปเลย
อัน
เนี่ย
ยำงับลงเหรอเจ็บเหงือกพี่น้อง นี่ละนอน ไม้ทิ่มเหงือกก็ยังตายคือเพิ่นว่า อันนี้
อ๋อ
อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ แปรงฟันค่ะ แปรงฟันทางเหงือกเจ้าของ
เข้าไปเลย
หนาสมตน แปรง ย่านตะแขวเจ้าของบ่สะอาด บีบใส่หลายๆยาสีฟันพี่น้อง มันนี่ก็แปรงถูงัดแงะอยู่หั่นล่ะ
อืมอืมอืม
มาขยะทั้งเพศ
เดี๋ยวไปกันอีก อืมไปทันใจ
เนื้อก็เอาใส่รสไปนะ
ก็ทันใจนะพี่น้อง
เนื้อแม่ซ้ำซ่าอันนี้จะจองลงอีกไหมจ๊ะเนื้อ
เดี๋ยว
เพราะว่ายามยายหนิงสิสดน้ำเจ้าผัดเอาเนื้อลงมันก็เลยส่วนเสียกันพี่น้อง ยังบ่ยังก็ใส่ให้เบิดรอยยายหนิงว่า
แค่เดียวเล่นบ่
เออ
จบเลย
จบเลย
อืมเดี๋ยวปอกนี่ก็แล้วกัน อืม
อันนี้ก็ตอนพูดตอนพูดนี่เนาะ
เจ้าขานหัน
ฟันแคลดีนี่นะจะไม่พูดมากเลย <laughs> มันนั่น มา โถมกันกับอัน
อืม
แปรงสีฟันทาง
ท่านนี้
ทางเหงียก
ยายหนิงว่าเอาง่ายๆสั่นพี่น้องง่ายหน่อยๆ จัดเลย
อืม
อืมเอาลงแวงเตะ ค่อยไม่เกะกะ
อืม
พากันนั่งหน่อยๆใส่ไปเลย
อืมไม่เป็นไร
อืมจะกินอยู่
อืม น้ำสุกกัน
สวงที่ร้อยสุก
อืม
ต้องกินแตงโมถาพี่น้อง
ไปเลย วันที่เอิญน้องมันกินซอยมาเลย
อืมมาเด้อในถ้วยว่าละถ้วยว่านะนาง นี่ยังนี่มันหมูเด้อ
มัน
เว้ยนี่เหรอน้ำมันเสียบ
ที่เราใส่
มันบ่คือบ่คืออย่าง
แหละ แล้วเฝ้าใส่ให้เนื้อสุกก่อนจ้ะ
ไม่ค่อยหอมใส่ไป
มากินหมกหมู นี่มาไว้พี่
อืม
หมกหมูค่ะ
เออ เอาพาไป กดมันหอน เดี๋ยวจะว่ามีฝา แป๊บเดียวก็สุก
ปีนเลยนะ
อืม
เอาซ่อนปีน ปีนลงแต่ลงไว้ เด็กหน่อยที่มีใจรัก ส่งเสริมกันเข้าไปโลดพี่น้อง
หมอฟันใช่ไหม
หมอฟัน
ฟันยับ
เปิดคลินิกเลยกับโทษโทโท
อืม
แล้วเพิ่นกินเงินยายหนิงอยู่เนี่ย เบิดหลายหมื่นแล้ว รักษาไปตามอาการ เนาะพี่น้อง
จับ
อืมอืม กินแซ่บปากก็ฟงเขาหูดัง
อืมห่อนไปห่อน หัวคอเลย
พักสดอีก
สุดยอด
อืมมันหัว
อืม
มันหัว
มันห่อนกระเป๋าสิ
เอาน้ำให้หน่อย
ไม่ใจ
พอก่อน
อีกอีก
พอก่อน อือหือ
เป็นไง กดลวงๆบ่
บอกจากหน่อย ว่าสุกเบิดสุย่างละ
แบบมาพัง ได้หอมหลอม
ไหนๆกันไหนๆแล้ว เอาให้หมดเลยจะได้ปิดแก๊ส
ของผ้านี่ปลูกไว้หลังห้อง
ใครแน่บ่ได้ซื้อช่วงนี้เนาะ
เพิ่มความมาอยู่หลังห้อง เชื่อที่จะพริกตายมันพี่น้องติดโรค สงสัยพริกติดโรคโคโรนาตาย ติดโรคมันเป็นเพี้ยนะพี่น้อง
อย่ากระโดดใส่กัน
ตาย อืม
โอ้เจ้าก็เอาจ้ะ
บ่เอา งานโหดสุไอ เอาถ้วยหูบเลย
มาสั่นต่อ
กินคือจัง คนเจ็กคนจีนเลยนี่ปะหนามันคืออยู่นะ <laughs> แม่นบ่คือบ่
อืม ให้
ให้
ปลาหมึกกรอบ พี่ฮอดน้องนอดเด้ โควิดโคโรนานี่โดดออกคนละแก
เหนื่อย หนีบ่ทันตายแล้วครับ
เจอความร้อน
กินฮ้อน
ลวกเข้าไป
เจ้าฮ้อนบ่ฮ้อนของอยู่เช้านี้ย้านได้ปากโค้งเด้อ
สมัยอัน ก่อนเนาะยาย ยายหนิงอยู่ไฟ เราไปเฝ้า กินซ้ำใดเดี๋ยวนี้กินน้ำร้อนมาสั่นว่า ยายหนิงกระตักใส่ถ้วยกับไก่แบบนี้ล่ะพี่น้อง กระเป๋า แล้วก็หูบเอาเนาะ เราก็เลยมาจับเบิงโอ้ยมาสั่น เขาบ่เอิ้นว่าน้ำร้อนดอกเนี่ยว่าสั่น น้ำเย็นตัวเนี่ยป๊าดสนอกยาย ส่วนมันกินร้อนกว่านี้นี่ ลิ้นตับนี่ พงแล้วก็สุกเบิดสนอกบ่บ่บ่เอาไหมว่าสั่น พี่น้องเอ้ยจับกระบวยได้เนาะ เอาถ้วยยายหนิงไป ตักบ่ำบ่ำใส่ถ้วยอันที่มันฟดลวงๆอยู่นั่นแหม ต้นต้นแหกกวางเนาะเพิ่นให้กิน บัดนี้ยายหนิงสิมาเป่าแหม บ่ว่าซั่น คันเป่าจังซี่แผลข้างในมันสิบ่เซาเด้ว่าซั่น สิให้หูบเลยติยายซั่นดอกหูบเลยว่าซั่น ป๊าดพี่น้องบ้านฟ้าผ่าแล้ง บ่มีการนั่นเป่าเนาะหูบเข้าไปนี่โถ โถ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 สวงวะจากน้ำตาจากเหงื่อแล้วออกอ่ะ เพิ่นมาควบคุมอยู่หั่นจนว่ายายหนิงออกไฟเนาะ อยู่ไฟน้องนอด ก็เดียวว่า อยู่ไฟถึงเฮือน เหี่ยวใส่หัวหมามันแลนไก่มันห้องแง้งพุ่นน่ะแล้วว่า พี่น้องคิดเบิ่งสภาพ
ฮ้อนเลย
ว้าย อดตาอยู่เอาเนาะแนวผู้เฒ่าเพิ่นบอก นี่นะช้อนกลาง ทัพพีนี่นะ
อย่าฟ้าวเอามาฮ้อน
อืมตัก นี่นี่ก็สิเป็นไร ทำแล้วเอิ้นลูกเคยไปกินจ้ะ กินลำไยบ่ละเจ้า
อืม
<laughs> ดีตัวบ่ได้ยำพี่น้อง
คือขี่เด็กหน่อยนะ
แซ่บแล้วเนาะ
<laughs> พี่น้องคิดเบิ่งเป็นหยังบ่คงสุกเนาะ แต่มันได้เฮ็ดแอะแนะอยู่ที่นี่
แซ่บไผแซ่บมัน แซ่บอีฉันตั้งหากคือเพิ่นว่า
อุ้ยแซ่บแล้วนะ เจ๊กสวยก็น่าเป็นเอาต้องสีแสบๆเลย
โอ้ย โอ้ย ว่าอยากให้
สวยงาม
ลวกปาก หืม ขี้กระตือกเอ้ย บ่รอดดอกเจ้า
สักดินสักแนวเลยนะแต่
หลบทันกระทันหลบบ่ทันก็ ไปบ้านเก่าซะ <laughs> โอ้ย อมนะโมนะโม
สวดคาถาอะไรโควิดดิ
ไรขี้กระตือก
เป่ากันนะจ๊ะ
โอ้ยเนาะ
อืม
คำสุดท้ายแล้วพี่น้อง มันร้อน
โอ้ หลายชั่วโมงละหลายนาทีละ มากินล้างกล่องฮะ อ่า ฟ้าหอนมาหอนทองละปึ๊บ
ทั้งร้อนทั้งแซ่บ
อืม ดูคนนะ
ขอบคุณพี่น้องที่อยู่
เหงื่อแตก
ในประเทศต่างประเทศแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพเป็นห่วงพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้ะ จังไดก็อย่าลืม เบิ่งยายหนิงแน่เบิ่ง กบเมืองศรีที่นิสานลานนเรศวรนำแน่เด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้กันสู้ๆยิ้มแล้วเนาะ
อิ่มครับ
ไปเลยเด้อบ้านเนี่ยลาพี่ลาน้องค่ะพอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า
สู้ต่อไป สวัสดีครับ